ความรัก ความเมตตา เอื้ออาทร ปลอดภัย อโหสิกรรม ที่เป็นเมตตากรุณา มุทิตาอุเบกขา เป็นบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นเครื่องจักร เป็นพลังงานละเอียด ที่มีกำลัง มีจำนวน มีปริมาณ ที่มากกว่า ทำกิเลส โลภ โกรธ หลง ที่เป็นเครื่องจักร พลังงานละเอียด ไม่รัก ไม่เมตตา ไม่เอื้ออาทร ไม่ปลอดภัย ไม่อโหสิกรรม ไม่เมตตา ไม่กรุณา ไม่มุทิตา ไม่อุเบกขา ที่แตกต่างอย่างชัดเจน จาก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เป็นบารมีทั้งสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นทานบารมี ศีลบารมี เนกขัมมะบารมี ปัญญาบารมี วิริยะบารมี ขันติบารมี สัจจะบารมี อธิษฐานบารมี เมตตาบารมี อุเบกขาบารมี เป็นผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน ทำให้คนสัตว์สิ่งของ ยิ้มแย้มแจ่มใส ปีติเบิกบานกว้างขวาง ไม่อึดอัด ไม่คับแคบ มีฤทธิ์มีเดช มีอานุภาพ มีจำนวน ปริมาณ ที่มากกว่า ทำกิเลส ที่อยู่ในนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่มีอยู่มากในร่างกาย คนสัตว์สิ่งของ ที่อยู่ในจักรวาลมนุษย์ จักรวาลมนุษย์ เป็นส่วนที่อยู่ใกล้ นิพพานธรรมกิเลส นิพพานธรรมอัพยากตาธรรมา นิพพานที่ไม่ใช่บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำกิเลส ที่รุกเข้ามาในนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่มาจากการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำกิเลส ทำอัพยากตาธรรมา ธรรมที่ไม่ใช่ บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นตำแหน่ง ศูนย์กลาง อู่มหาสมุทร ทำกิเลส ทำอัพยากตาธรรมา ธรรมที่ไม่ใช่บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นตำแหน่งศูนย์กลางของนิพพานธรรม กิเลส นิพพานธรรมอัพยากตาธรรมานิพพานธรรมที่ไม่ใช่ บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เดินทางรุกเข้าสู่ นิพพานธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เข้าสู่จักรวาล มนุษย์ ที่อยู่ใกล้ นิพพานธรรมกิเลส นิพพานธรรมอัพยากตาธรรมา นิพพานธรรมที่ไม่ใช่ บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร จักรวาลมนุษย์เป็นส่วนจักรวาลแรกๆที่กิเลส เดินทางรุกผ่านเข้าสู่จักรวาลต่างๆในนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร จักรวาลมนุษย์ที่หมายรวมถึง โลกมนุษย์ นรก โลกัน จักรวาลมนุษย์ ที่มีขนาดเล็กกว่า จักรวาลของเทวดา จักรวาลของเทวดาที่มีขนาดเล็กกว่า จักรวาล ของพรหม จักรวาลของพรหมที่มีขนาดเล็กกว่าจักรวาลอรูปพรหม จักรวาลอรูปพรหมที่มีขนาดเล็กกว่าจักรวาล พระสัมมาสัมพุทธเจ้า จักรวาลพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีขนาดเล็กกว่า จักรวาลพระต้นธาตุต้นธรรมตำแหน่งศูนย์กลางจักรวาล พระต้นธาตุต้นธรรม เป็นตำแหน่งศูนย์กลาง นิพพานธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นตำแหน่งศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ของกายพระต้นธาตุต้นธรรมหรือกายพระบรมพุทธเจ้า ทุกพระองค์ จักรวาลพระต้นธาตุต้นธรรม หรือจักรวาลพระบรมพุทธเจ้า มี ศูนย์กลางอู่มหาสมุทร บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร อยู่ในตำแหน่งศูนย์กลาง จักรวาล พระต้นธาตุต้นธรรมหรือจักรวาลพระบรมพุทธเจ้า ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นตำแหน่ง ศูนย์กลาง จักรวาล พระต้นธาตุต้นธรรม เป็นตำแหน่ง ศูนย์กลาง ของการทำหน้าที่ งานอาชีพที่แท้จริง ของบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เป็นเครื่องจักรละเอียดพลังงานละเอียดรัก เมตตาเอื้ออาทร ปลอดภัยอโหสิกรรม ที่เป็น เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นตำแหน่งศูนย์กลางการทำหน้าที่งานอาชีพ ที่แท้จริงของบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นศูนย์กลางดึงดูดบ่อเกิด ให้ธรรมทุกธรรม ธาตุทุกธาตุ ถูกศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รุกเข้าหาศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธรรมทุกธรรม ของธาตุทุกธาตุ เพื่อดึงดูดบ่อเกิด ให้เกิดเป็นธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ใหม่ๆ เกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ ได้ธาตุทั้งละเอียดทั้งหยาบใหม่ๆ จากธรรมทุกธรรม ให้อยู่ในการ ดึงดูดบ่อเกิด เกิดการรวม ธาตุ เป็นโครงสร้าง ของ ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ขยายขนาดขอบเขตกว้างขวาง เพื่อเป็นเส้นทางเป็นสื่อนำ เป็นท่อทานไหลเวียน ให้กับกระแสธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ดึงดูดบ่อเกิดรวมเป็นกระแสธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรเป็นปกติของธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่รุกเข้าหาธรรมธาตุทั้งหมด เพื่อการรวบรวมรักษา บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร จาก การดึงดูดบ่อเกิด ของธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อดำรง ตัวตน ให้มี ความมั่นคงยั่งยืนไม่เสื่อมสลาย รักษาปกติของธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่เป็นรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม ที่ปฏิบัติต่อธรรมทั้งหมด ให้เกิดเป็นธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นรัก เมตตาเอื้ออาทร ปลอดภัยอโหสิกรรม ที่ทำให้ คนสัตว์ สิ่งของ ดำเนินชีวิตเป็นยังอยู่ อย่างสุขสงบร่มเย็น เป็นทาน ศีลสมาธิ คนสัตว์สิ่งของพึ่งพาอาศัย หล่อเลี้ยงประคับประคองดูแลรักษาตรวจตรา ให้รับ บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร กับตัวเองกับซึ่งกันและกัน พึ่งพาอาศัยตัวเองซึ่งกันและกัน เป็นทรัพย์สมบัติ อาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียด ทั้งหยาบ อาหาร เป็นพืชเป็นแร่ธาตุ เป็นทรัพย์สมบัติ อาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ไม่นำซากคนสัตว์สิ่งของ มาเป็น ทรัพย์สมบัติ อาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ซากคนสัตว์สิ่งของ เป็นแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ที่สร้างโครงสร้างก ท ม ข อ ที่เป็นโครงสร้าง ที่เป็นคู่กรรมคู่เวรเจ้าหนี้ลูกหนี้ อาฆาตมาตร้ายเบียดเบียนจองเวรตัวเองซึ่งกันและกัน กิเลสบังคับ ให้เกิดแก่เจ็บตาย เกิดเป็นซากคนสัตว์สิ่งของ บังคับ หลอกลวงให้นำซากคนสัตว์สิ่งของ มาเป็นทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ เพื่อให้แผนผังสำเร็จเวลาของกิเลสกทมขอ หนาแน่นขยายขอบเขตได้กว้างขวางขึ้น แผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ทำให้เกิดเป็นภัยพิบัติ ทำลายล้าง คนสัตว์สิ่งของ ทำให้เกิดสงครามทำลายล้าง เกิดการขาดแคลนทรัพย์สมบัติอาหาร เครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ เป็นวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นยังอยู่ ที่กิเลสบังคับหลอกลวงปิดบัง ไม่ให้รู้เห็น แผนผังสำเร็จ เวลาของธรรมทั้งหมด ให้อยู่ในวังวน ของกระแสธรรมกิเลส ที่สร้างโครงสร้างกทมขอ บังคับ หลอกลวงปิดบัง คนสัตว์สิ่งของ เพื่อไม่ให้รับรู้ ถึงธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่เป็นตัวตนที่แท้จริงของคนสัตว์สิ่งของ เป็นตัวตนที่แท้จริง ของนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร แผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส เพื่อการยึดธรรมยึดธาตุ ของนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เพื่อการสร้างที่สุดแห่งธรรมของกิเลส แผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ที่ทำให้คนสัตว์สิ่งของ ทุกข์ทรมาน เดือดร้อน วุ่นวาย กังวลพวักพะวง อยู่กับวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นยังอยู่ เพื่อให้ละเลิก จากการ อดทนศรัทธาเลื่อมใส พึ่งพาอาศัย ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร กิเลส ตั้งแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส สร้างสถานการณ์ เหตุการณ์ ทุกรูปแบบ เพื่อเบี่ยงเบน ปิดบัง ไม่ให้คนสัตว์สิ่งของ รู้จักตัวตนที่แท้จริงของตนเอง ที่เป็นบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่เป็นรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม ที่เป็นเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา ที่มีจำนวนมีปริมาณ มีกำลัง ที่มากกว่ากิเลส ที่อยู่ในนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม ทำให้ นิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ ทุกส่วน เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ยิ้มแย้มแจ่มใสปีติเบิกบานกว้างขวางไม่อึดอัดไม่คับแคบ สร้างโอกาส จากการรุกของธรรม กิเลส ธรรมที่ไม่ใช่บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่สร้างวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นยังอยู่ ให้เป็นโอกาส ของการรวบรวมรักษา บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรได้เพิ่มมากขึ้น ได้ธาตุใหม่ๆทั้งละเอียด ทั้งหยาบ ได้เพิ่มมากยิ่งขึ้น เกิดเป็นแผนผังสำเร็จเวลาบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เป็นการรุกของธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เข้าหาธรรมทุกธรรมธาตุทุกธาตุ เพื่อพัฒนาปรับปรุงให้ธรรมทุกธรรม เกิดเป็นบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรอย่างสมบูรณ์ ใหม่ๆเกิดขึ้นอยู่ตลอด ได้ธาตุทั้งละเอียดทั้งหยาบ มาประกอบเป็น ร่างกายทุกท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ขยายขนาดขอบเขตกว้างขวาง มากขึ้น เพื่อเป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทานให้ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วย บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รุกเข้าหาศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วย ของธรรมทุกธรรมของธาตุทุกธาตุ เพื่อดึงดูดบ่อเกิด ให้เกิดเป็นบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรใหม่ๆอย่างสมบูรณ์ ที่ได้ต้นแบบจากศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้ธาตุใหม่ๆ ทั้งละเอียดทั้งหยาบ ให้อยู่ในการบังคับควบคุม หล่อเลี้ยงประคับประคองดูแลสั่งการ จากธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร จากการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้ เกิดเป็นโอกาส ของการ ขยายนิพพานธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เข้าสู่พื้นที่ของนิพพานธรรม กิเลสนิพพานธรรมอัพยากตาธรรมมา นิพพานธรรมที่ไม่ใช่บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่รับรู้ เป็นวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นยังอยู่ ที่มีเพิ่มมากขึ้น จากการขยายนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เข้าหาพื้นที่ ของนิพพานธรรมกิเลสนิพพานธรรม ทุกนิพพาน เป็นความก้าวหน้า ของการรุก ของธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เข้าสู่ทุกนิพพาน เพื่อพัฒนาปรับปรุง ทุกธรรมทุกนิพพาน ให้เกิดเป็นธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรอย่างสมบูรณ์ ประกอบธาตุ ให้เป็นท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรที่สมบูรณ์ ประกอบเป็นนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่มีขนาด ทั้ง ทุกนิพพานทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ ให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เป็นนิพพานธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรใหญ่ เป็นการสร้างที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ได้นำให้เรา อดทน อดทนเป็นบารมีทั้งสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร อดทน ศรัทธาเลื่อมใส พึ่งพาอาศัย ระลึกนึกคิดรับรู้จดจ่อศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกทำบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกทำบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ตั้งแผนผังสำเร็จเพื่อเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมที่สร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการ ธรรมทั้งหมดทุกธรรมทุกนิพพาน ทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ เพื่อการเป็นที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ทำให้เราได้ทำงานหน้าที่อาชีพที่แท้จริงไปพร้อมๆครูบาอาจารย์ของเราอยู่ตลอด เวลาทุกภพทุกชาติ ที่ท่านนำให้เรารับรู้ ถึงการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกทำบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรตลอดเวลาเป็นปกติ